ตอนที่280ปัญหาโลกแตก มีหลายต่อหลายครั้งที่นางเฟิงอยากพูดเรื่องระหว่างเสี่ยวเว่ยกับบุตรชายให้เจียงโม่หานฟังแต่ก็กลัวจะทำให้เขาตื่นตูมจนต่อต้านและทำให้ผลออกมาเป็นตรงกันข้าม นางจึงได้แต่มองเด็กทั้งสองหยอกเย้ากันและปล่อยให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปตามธรรมชาติ โชคดีที่สุดท้ายหานเอ๋อก็รู้ตัวหลังจากทั้งสองคนเสี่ยงอันตรายด้วยกันแล้วเขาก็เป็นฝ่ายเสนอให้มารดามาสู่ขอเด็กสาวข้างบ้านคาดไม่ถึงว่าร่วมเป็นร่วมตายกันเพียงครั้งเดียวก็จะทำให้เขารู้ใจตัวเองเรียกว่าเป็นโชคดีจากโชคร้าย ก่อนหน้านี้แม่ซัวถัวเคยเผยความคิดที่จะมาสู่ขอเสี่ยวเว่ยให้ซัวถัวนางเฟิงจึงกังวลมาโดยตลอดกลัวว่าเสี่ยวเว่ยจะไร้วาสนากับตระกูลเจียงแล้วกลายเป็นลูกสะใภ้ของตระกูลอื่นหลังมั่นหมายเด็กทั้งสองคนแล้วนางก็สบายใจได้เสียที เมื่อหลุดออกจากห้วงความคิดนางเฟิงก็เห็นหลินเว่ยเว่ยกำลังใช้นิ้วที่เปื้อนครีมชี้มาที่หน้าเจียงโม่หานซึ่งรีบหลบอย่างรวดเร็วหลินเว่ยเว่ยจึงหัวเราะพลางกล่าวว่าไม่ได้นะต้องเปื้อนหน่อยเพราะนี่เป็นการแสดงออกถึงการอวยพรและความรักที่พวกเรามีต่อเจ้า เจียงโม่หานคิดในใจข้าขอบคุณขอบคุณในน้ำใจนี้ สหายไม่กี่คนของเจียงโม่หานก็ร่วมวงด้วยใช่ต้องเปื้อนหน่อยเอาตรงจมูกฮ่าฮ่าฮ่า สุดท้ายใบหน้าของเจียงโม่หานก็เปื้อนครีมเล็กน้อยแต่คนที่ป้ายไม่ใช่หลินเว่ยเว่ยเขามองนางเฟิงที่แอบหุบนิ้วแล้วแซงทำเป็นตั้งอกตั้งใจกินเค้กราวกับเมื่อครู่ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเขาจึงเอ่ยด้วยความเหนื่อยหน่ายท่านแม่ขอรับเหตุใดท่านก็เล่นเป็นเด็กด้วยเล่า แม่ก็อยากแสดงการอวยพรและความรักเช่นกันนางเฟิงกระพริบตาอย่างไร้เดียงสา หลินเว่ยเว่ยหัวเราะร่าทันใดนั้นนิ้วที่เปื้อนครีมก็หันมาป้ายจมูกนางเฟิงแทนน้าเฟิงท่านรังแกคู่มั่นของข้าข้าแก้แค้นแทนเขา ระหว่างที่กำลังพูดมือเปื้อนครีมของใครบางคนก็ยื่นเข้ามาและใบหน้าของหลินเว่ยเว่ยก็มีรอยเปื้อนครีมเป็นรูปหนวดแมว นางรีบหันไปมองแต่เห็นเพียงบัณฑิตน้อยกำลังใช้ผ้าเช็ดมือเหมือนไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น นางจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงโมโหเหตุใดเจ้าทำเช่นนี้ข้ากำลังช่วยเจ้าอยู่นะ เจียงโม่หานเหลือบมองนางใครเป็นฝ่ายเริ่มอีกอย่างคือคนเป็นลูกแก้แค้นให้แม่แล้วผิดตรงไหน ทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็ถามเขาด้วยสีหน้าจริงจังถ้าข้ากับน้าเฟิงตกน้ำพร้อมกันเจ้าจะเลือกช่วยใครก่อน นี่คือปัญหาโลกแตกอย่างหนึ่ง นางเฟิงคลี่ยิ้มแล้วช่วยแก้สถานการณ์ให้บุตรชายทันทีเขาจะไปช่วยใครได้เขาเป็นเป็ดที่ว่ายน้ำไม่เป็นข้าว่ายน้ำเป็นถึงเวลานั้นข้าจะช่วยเจ้าเอง เมื่อก่อนตอนที่นายท่านเลือกสาวใช้คนสนิทให้คุณหนูก็ให้พวกนางฝึกฝนศาสตร์แขนงต่างๆมากเป็นพิเศษบางคนชำนาญด้านสมุนไพรศิลปะการต่อสู้อาหารชั้นเลิศและเย็บปักเป็นเลิศแน่นอนว่ามีคนชำนาญในการว่ายน้ำด้วย เพราะถ้าใครตกน้ำก็จะได้มีคนคอยช่วยจริงหรือไม่เพื่อคุณหนูแล้วนายท่านทุ่มเทแรงใจไปมากจริงๆแต่ใครจะรู้ว่าเมื่อแผ่นดินก้าวเข้าสู่ความโกลาหลคุณหนูจะเคราะห์ร้ายเช่นนั้น น้าเฟิงสอนข้าว่ายน้ำบ้างเถิดข้าเห็นแล้วว่าผู้ชายพึ่งพาไม่ได้สู้เป็นผู้หญิงแกร่งเองดีกว่าหลินเว่ยเว่ยมองเป็ดเจียงโม่หานอย่างขำขันเป็ดว่ายน้ำไม่เป็นก็มีประโยชน์ของตัวมันเองเพราะปัญหาโลกแตกเช่นนี้กลับปล่อยให้เขารอดตัวไปโดยง่าย กินน้อยๆหน่อยประเดี๋ยวยังต้องกินข้าวกันต่อเมื่อเห็นเจ้าหนูน้อยและเผิงหยูเหยียนกินเค้กหมดแล้วกำลังจะเอื้อมมือมาหยิบอีกชิ้นหลินเว่ยเว่ยก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวเตือน ท่าทางของทั้งสองคนเหมือนกันจนน่าเหลือเชื่อคือรีบกุมมือตนเองคล้ายทำสิ่งใดผิดมาเผิงหยูเหยียนอดไม่ได้ที่จะเถียงเบาๆข้ากินเก่งกินอีกชิ้นก็ไม่ส่งผลต่อมื้อหลัก บุตรสาวคนโตตระกูลหลินยกยิ้มมุมปาก นางตัดเค้กให้เขาอีกชิ้นขณะที่แก้มแดงระเรื่อนางก็วางจานเค้กลงข้างตัวเขาเผิงหยูเหยียนดวงตาเป็นประกายทันใดและมองนางอย่างไม่วางตาคู่มั่นของข้าดีจริงๆไม่เหมือนคนที่ชอบควบคุมข้าคู่มั่นของข้าดูดีมากใบหน้ารูปไข่แดงระเรื่อท่าทางจะสุขภาพดีเป็นพิเศษ ที่แท้เขาดูว่าผู้หญิงงามไม่งามไม่ได้อยู่ที่องค์ประกอบของใบหน้าแต่เป็นสีหน้าพวกหนอนหนังสือมีภาพความงามอันเป็นเอกลักษณ์ของตนถือว่ายอดเยี่ยม หลินเว่ยเว่ยรีบดึงเค้กออกมาแล้วยกหมูหันขึ้นมาวางทันใดนั้นดวงตาของเผิงหยูเหยียนก็เปล่งประกาย เขาอดไม่ได้ที่จะถามว่านี่คือหมูหันหนึ่งในอาหารชั้นเลิศทั้ง8ของหนังสือประวัติศาสตร์เช่นนั้นหรือ ดวงตาของนักชิมคนนี้เป็นประกายจนน่าตกใจสีสันน่าดึงดูดกลิ่นหอมชวนหิวเขาเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วจริงๆหลินเว่ยเว่ยกล่าวพร้อมรอยยิ้มจะรอดูสิ่งใดกันอีกลงมือสิ นางหั่นเนื้อหมูประมาณ 2-3 แผ่นใส่ถ้วยข้าวของนางเฟิงก่อนแล้วหั่นให้มารดาของตนสหายของเจียงโม่หานก็เริ่มหั่นกินเองอย่างไม่เกรงใจ เมื่อหลิวจงเทียนกินไปได้หนึ่งแผ่นเขาก็อดไม่ได้ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ออกมาสีเหมือนอำพันและยังเหมือนทองแท้เมื่อเข้าปากก็ละลายแข็งเหมือนน้ำแข็งเมื่อเข้าปากกลับชุ่มน้ำไม่แห้งเกินช่างพิเศษยิ่งนัก หลินเว่ยเว่ยรีบสอนบทเรียนแก่เจ้าหนูน้อยได้ยินหรือไม่นี่คือความแตกต่างระหว่างคนรู้หนังสือกับไม่รู้เวลาคนอย่าบกระด้างไม่รู้หนังสือกินแล้วก็จะกล่าวว่าสวรรค์อร่อยมากเหตุใดจึงอร่อยปานนี้แต่คนรู้หนังสือก็เหมือนหลิวจงเทียนเมื่อครู่คือพ่นสำนวนชมของอร่อยออกมา เจ้าหนูน้อยกลืนหมูหันในปากแล้วรีบพยักหน้ารับพี่รองข้าเข้าใจแล้วข้าจะตั้งใจเรียนหนังสือไม่เพียงรู้สำนวนหรือบทกวีชมของอร่อยแต่จะสอบจอหงวนแล้วกลับมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตท่านกับท่านแม่ให้จงได้ เจียงโม่หานเหลือบมองเขาเมื่อตัดส่วนที่อ่อนนุ่มที่สุดของหมูหันใส่ลงในถ้วยหลินเว่ยเว่ยแล้วก็เริ่มเอ่ยออกมาช้าๆถ้าพี่รองของเจ้ารอให้เจ้ามาเปลี่ยนชีวิตนางไม่ต้องรอจนผมขาวเสียก่อนหรือชีวิตของพี่รองมีค่าอยู่เจ้าสนใจแค่มารดาก็พอ หลินจือเหยียนหั่นหมูหันให้เจ้าหนูน้อย 2-3 แผ่นแล้วมองด้วยความรังเกียจชีวิตท่านแม่ก็มีค่าอยู่เจ้าสนใจแต่ตัวเองก็พอ เจ้าหนูน้อยรีบเถียงทันทีพวกท่านอย่าเห็นว่าข้าเป็นเด็กแล้วจะเอาแต่รังแก รู้จักประโยคที่ว่าคนรุ่นหลังแซงหน้าคนรุ่นก่อนหรือไม่รู้จักคลื่นลูกใหม่ของแม่น้ำแยงซีซัดคลื่นลูกเก่าหรือเปล่ารอดูเถิดคลื่นลูกใหม่อย่างข้าคนนี้จะต้องทำให้พวกท่านกลัวว่าจะโดนซัดไปบนฝั่ง หลินเว่ยเว่ยลอบยิ้มอยู่ด้านข้างเจียงโม่หานจึงหันมาเขกศีรษะนางเจ้าไปสอนสิ่งใดที่ไร้สาระให้เขา ตีข้าอีกแล้วถ้าตีจนข้ากลายเป็นคนโง่แล้วจะเลี้ยงข้าหรือไม่หลินเว่ยเว่ยลูบศีรษะที่ไม่เจ็บไม่คันของตนพลางกลอกตาใส่เขา ภรรยาของตนข้าต้องเลี้ยงดูอยู่แล้วกินเยอะๆหน่อยเจียงโม่หานยกหมูเนื้อนุ่มให้นางอีกชิ้นคนในหมู่บ้านล้วนชอบภรรยาอบขาวแต่เด็กน้อยทำตรงกันข้ามคือจะลดน้ำหนักให้ได้ทำให้ตัวเองผอมราวกับต้นไผ่หรือนี่เรียกว่าดูดี หมูหันมีมันแต่ไม่เลี่ยนหนังกรอบเนื้อนุ่มเมื่อเข้าปากก็จะหอมเป็นพิเศษทั้งสดใหม่และนุ่มลิ้นหมูหันตัวน้อยหนัก10 กว่าชั่งจึงเหลือแต่กระดูกในเวลาไม่กี่อึดใจอาหารจานอื่นก็เน้นรสชาติเบาๆเป็นหลักเช่นปลากระพงนึ่ง ปลากระพงนี้หลินเว่ยเว่ยหาได้จากท่าเรือนางเลี้ยงมันไว้ที่สนามในมิติน้ำผู้วิญญาณคาดไม่ถึงว่าเลี้ยงได้ไม่นานเจ้าปลากระพงตัวนี้ก็วางไข่มีลูกปลาเกิดมาจำนวนมากสำหรับหลินเว่ยเว่ยแล้วนี่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจปนความน่ายินดี ปลากระพงนึ่งออกมาได้กำลังพอดีเนื้อนุ่มละมุนรสชาติเบาสบายหลังกินหมูหันแล้วถือว่าสร้างรสชาติที่สดชื่นได้เป็นพิเศษยังมีสลัดผักอีกจานซึ่งได้รับความนิยมเช่นเดียวกันกล่าวคืออาหารในวันนี้ทำให้ทั้งแขกและเจ้าบ้านแสนจะพึงพอใจ